ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเป็นไงบ้างทั้งคู่
ครับ
ใน
ครับ
ไป fan meet ที่
ในเรื่องไหน
ไป fan meet
บราซิลเอาเริ่มที่บราซิลก่อนเป็นยังไงบ้าง
เพิ่งเพิ่งกลับมาเมื่อวานเลยครับเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ใช่ครับ
land เมื่อวานตอนห้าโมงฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็เราเริ่ม station แรกที่บราซิลแล้วก็ไปจบที่ญี่ปุ่นฮะ
ใช่ ใช่ครับคือ
ใช่ครับบราซิลก็คือเป็น
เป็น fan meeting ครั้งแรกด้วยใช่
เป็น ครั้งแรกที่เราที่ที่เราได้ไปเลยใช่ครับ
ใช่ครับจำนวนคนที่ผิดคาดมากนะครับตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะมีประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คนแต่ว่าพอไปเข้าจริงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราได้รับความรักและแรงสนับสนุนจากแฟนๆที่นั่นค่อนข้างมากครับ
ใช่ครับ
คนมาเกือบ สองพัน คนนะครับประมาณประมาณ
ใช่ครับแล้วคือทุกคนร้องเพลงชัดมาก
ใช่
ใช่แล้วแบบทุกคนแบบร้องเพลงเสียงดังแล้วก็ชัดมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบโอ้
ใช่ คือภูมิใจใช่
ใจฟูครับ fulfill ใจใช่ฮะนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมเจ็บร้อนในอ่ะผมขึ้นไปข้างบนเวทีอ่ะผมหายเลย
ผมพูดจริง
อ่า
อ่า
จริงๆอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนหลั่ง
หลังครับ
ใช่ครับผมพูดจริง
เรียกได้ว่าแบบว่าเราดังแบบว่าข้ามอีกซีกโลกหนึ่งเลยนะ
ครับผมก็ก็ดีใจมากครับเพราะว่าจริงอย่างที่บอกอะครับเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็ยินดีมากๆครับที่ซีรีส์ของไทยเนี่ยเรา
ใช่
ทุกคนบนโลกอ่ะสาสามารถเข้าถึงแล้วก็รับรับรู้ได้แบบเข้าใจการแสดงของพวกเราแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
เข้าใจถึงสารที่เราต้องการจะส่งไปครับ
ใช่แล้วครับ
ตอนที่จะขึ้นเวทีเราคิดว่ามันแบบจะตื่นเต้นไหมบอกว่าเรื่องการสื่อสารเรื่องการร้องเพลงและการโชว์ที่แบบแฟนๆจะเข้าใจเราไหมอะไรเงี้ย
คือตอนแรกเรามีความประหม่ากันนิดหน่อยครับแต่ว่าพอเราขึ้นโชว์เข้าไปเนี่ยเป็นโชว์แรกโชว์แรกเป็นโชว์คู่ครับว่าเราเดินก้าวขึ้นไปบนเวทีแล้วเรา รับรู้ได้ถึงพลังจากแฟนๆที่เป็นคลื่นเสียงกระแทกเข้ามาหาพวกเรามาทำให้พวกเรารู้สึกว่า ฉันอยากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อทุกคนที่มาหาพวกเราในวันนี้ด้วย
ใช่ครับจริงๆ จริงๆเขาตังว่าแฟนบราซิลเขาเขามีเรียนภาษาไทยด้วยนะ
ใช่เขาพูดได้นะ
บางบางคำที่เราพูดเขาเข้าใจนะครับใช่ใช่แล้วก็เหมือนเขาโต้ตอบกับเราเป็นภาษาไทยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับซึ่งแบบน่าน่ารักมากๆครับ
มีคำไหนที่แบบแฟนๆเขามาพูดให้เราฟังไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอลา
โอลาอ๋อภาษาไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ๋อภาษาไทยครับ
เก่งมากกินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบ
หล่อมากน่ารักมากอะไรประมาณ
ใช่ครับน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขามาสอนภาษาบ้านเขาด้วยไหมคะ
สอนครับสอนก็
ครับ
สวัสดีครับ Olá ใช่แล้วก็มีคำว่าน่ารักอ่ะเขาตัง
โอลา ผมจำได้แต่แนะนำตัวแนะนำตัวเหมือนกับแมวโนเมแอร์แล้วก็ตามด้วยชื่อครับ
เป็นแนะนำตัวครับ
ใช่
อ่ะเรียกได้ว่าครึ่งปีหลังมาเนี้ยเฟิร์นเขาตังก็คือแบบว่าไป fan meet ต่างประเทศเยอะมาก
ครับ
แบบเรามีแบบความประทับใจอะไรกับแฟนๆที่เราได้ไปเจอกับในประเทศอื่นๆบ้าง
โอ้ อาหารครับ อ่าอ่าถ้าถ้าสมมติเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าอาหารเนี่ยเขาชอบชอบทานอาหารครับ
ครับ
ใช่เวลาเราไปแต่แต่ละที่เนี่ยเราก็จะได้ทานอาหารใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็ชอบครับใช่แล้วก็แต่ละที่เนี่ยแฟนๆก็จะมี culture ที่แตกต่างกันซึ่งก็จะน่าน่ารักกันคนละแบบ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่บราซิลได้ไปครั้งแรก
ใช่ครับ ตื่นเต้นครับ
เออเป็นยังไงบ้างบรรยากาศดีไหมคะ
แต่กลายเป็นว่ากลับมาแล้วเราชอบนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าวันที่เราขึ้นไปโชว์เนี่ยมันเหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งที่เรายังไม่เคยได้ลองเจอครับพอเราได้ลองเจอจริงๆเนี่ยเราค้นพบว่าอย่างที่เขาตางบอกเลยว่าแต่ละสถานที่เนี่ยเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ในแบบของตัวเองซึ่งเราก็ได้รับรู้ความเป็นเอกลักษณ์ของที่บราซิลครับแล้วก็รู้สึกชื่นชอบเช่นกัน
ใช่ครับก็
เราไปอยู่ที่นู่นมีติดใจอาหารอะไรบ้างไหมคะ
ติดใจ time zone ครับ
ติดใจ time zone ครับใช่เพราะว่าอยู่ไทยอะครับใช้
เออ
time zone บราซิลอยู่แล้ว
ครับ
เออ
ก็เลยไม่ค่อย jet lag เท่าไหร่
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะแล้วประเทศต่อไปที่ไปญี่ปุ่นก็คือบินต่อจากบราซิลไปเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับอันเนี้ย jet lag ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ jet lag
ก็คือเปลี่ยน time zone เวลาไปเลย
ใช่ครับก็มีสะดุ้งตื่นทุกชั่วโมงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ๆแต่ว่าแฟนๆก็ให้การตอบรับดีเหมือนเดิมคือต้องบอกก่อนว่าญี่ปุ่นอ่ะเราไปปีเนี้ยค่อนข้างสามถึงสี่ห้ารอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกๆครั้งที่เราไปครับแฟนๆก็ยังต้อนรับเราอย่างดีให้ความอบอุ่นเราแล้วก็แบบ
โอ้หลายรอบแล้วครับ
cheer up เราเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
ใช่ครับแล้วครั้งนี้เนี่ยเราไปในฐานะของ Only Friends Fan Meeting ด้วย
เออเราไปด้วยกันหลาย
ใช่ครับ
ๆ คนด้วย
ใช่เราก็จะมีเพื่อนๆด้วยจะมีลีโอมาร์คฟอร์ดบุ๊กด้วยครับ
มีหกคนครับใช่ ใช่ครับก็รู้สึกว่า enjoy หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรพอพอเราอยู่ด้วยกันเยอะๆอะ
มันจะมีมวลของความสนุก
สนุกมันสนุกมวลแล้วก็จะแบบใช่ครับทุกคนก็ต่างต่างเขาเรียกว่าอะไรอะ energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยสนุกครับ
เหมือนได้ reunion ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ได้เจอกันนาน
ใช่ จริงๆจริงๆเราเคยคุยกันเล่นๆครับตอนตอนก่อนถ่ายซีรีส์จบว่าเราอยากให้มี fan meeting จังเลยสำหรับเรื่อง Only Friends เพราะว่ามวลที่มันเกิดขึ้นในกองถ่ายมันค่อนข้างสนุกแล้วก็เราอยากจะแชร์ความสนุกนี้ให้กับแฟนๆครับซึ่งพอมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นครับก็
ครับ
ที่ต่อไปที่พวกเราจะไปจะเป็นที่ไหนก็ยังไม่แน่ชัดแต่ว่าอยากให้ติดตามครับ
อยากให้ติดตามครับใช่ๆ
อ่าอยากให้เฟิร์สกับข้าวตังฝากแฟนๆหน่อยให้คอยติดตามผลงานเราหลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้น
ครับผมก็เร็วๆนี้นะครับก็ Starlympic ครับของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับแล้วก็เป็นรายการ School Ranger ครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ฮะแล้วก็ส่วนของปีหน้าเนี่ยครับก็คาดว่าจะได้บินบ่อยขึ้นอะไรอย่างงี้ได้
ครับผมเดี๋ยวรอติดตาม
เอ่อ
บิน
ครับ
รอรอติดตามใช่
เป็นนกไปเลย
รอติดตามมีให้เซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ต้องรอติดตามครับใช่
เออแล้วช่วงนี้ได้ไปซ้อมซุ่มซ้อมกีฬาบ้างไหมคะใกล้จะเตะบอลแล้ว
เออกลับบ้านมาเมื่อวานปวดขาเลยครับ
<laughs>
เออ
ครับก็ก็เอาคอนเทนต์เฉยๆครับเตะบอล
นาทีครึ่งเปลี่ยนตัวครับ
ครับผม
เออเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเออเล่นฝาก
ครับ แต่เป็นเป็นเน้นเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆร่วมทีมฮะ
เน้นยืนเชียร์
ยืนเชียร์
เออ เออโอเคให้กันฝากเอ่อสตาร์โอลิมปิกนิดนึงค่ะให้แฟนติดตามได้ทางไหนบ้าง
ได้ครับ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตาม จี เอ็ม เอ็ม ที วี Starlympic ด้วยนะครับก็
ครับงานจะจัดในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมครับแล้วก็สามารถซื้อบัตร live streaming ได้นะครับยังไงก็ถ้าไม่สะดวกมาเนี่ยก็สามารถซื้อบัตรเป็น live streaming แล้วก็รับชมพวกเราทุกคนได้นะครับนอกจากจะมีกีฬาแล้วเนี่ยยังมีโชว์มากมายให้ทุกคนได้รับชมครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ครับ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
เสิร์ชจ้า
insert ก่อนแล้วเดี๋ยว insert วิดีโอ